นี้นะครับ ผม ชาติอาชาภาลีรัตน์สิทธิ์กุลกับท่านอาจารย์กีรติวัฒน์ธนพัฒน์ภูวานันท์ แล้วก็นิสิตนักศึกษา จากทุกคณะนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ว่าจะเป็นคณะ สถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะไอทีคณะวิทยาการเมืองการปกครองนะครับ แล้วก็วิทยาลัยดุริยางคศิลป์แล้วก็คณะการบัญชีการจัดการนะครับ วันนี้ ได้มากราบคารวะคุณแม่บุญช่วงเด่นดวง เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพราะในนามที่คุณแม่เป็นศิลปินต้นแบบหมอลำภาคอีสานนะครับ ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมหมอลำภาคอีสานกับกราบคารวะ คุณพ่อ ทองเจริญดาเหลาอาจารย์เคนดาเหลาคุณแม่บุญเพ็งไปผิวชัยอาจารย์คำพาลิธิทิศนะครับ วันนี้มากราบคารวะเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับลูกหลานนะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ที่เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์เมตตาให้องค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับหมอลำนะครับ เพื่อเป็น องค์ความรู้ประดับตัวนิสิตไม่ว่าจะทุกคณะศิลปะย่อมเข้าถึงได้ทุกแขนงทุกวิชาทุกสาขานะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับแม่ครับ
สาธุ สาธุสาธุขอให้ลูกทุกคนประสบผลสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เดินทางปลอดภัย ดีใจ อยู่นี่ลูกมาจังสีก็ได้ สำเร็จหมดทุกคนเด้อลูก